بسم الله الرحمن الرحيم.
หะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องอีหม่าน ท่านพี่น้องครับเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คำว่าอีหม่านเป็นคำอ่านมาจากภาษาอาหรับนะครับก็จะแปลว่าการศรัทธาการเชื่อมั่น ฉะนั้นในหลักคำว่าอีหม่าน เราก็จะให้ความหมายว่า คือการเชื่อมั่นด้วยกับหัวใจ การกล่าวออกมาด้วยกับลิ้นของเรา แล้วก็การปฏิบัติในอวัยวะทุกส่วนของเรานั่นหมายถึงว่ากายวาจาและก็ใจร่างกายนะครับก็คือเชื่อมั่น ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นคำสอนเชื่อมั่นต่อศาสนทูตมุฮัมมัดนะครับศรัทธาต่อ หลักอีหม่านทั้ง6นะครับและการเปล่งวาจาออกมา ด้วยกับการกล่าวบอกว่าอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันขอปฏิญาณตนว่าฉันเนี่ยนะครับ จะต้องเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียวไม่มีใครที่จะควรแก่การสักการะอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์และจะต้องเชื่อมั่นว่ามุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นหะดีษบทนี้นะครับเป็นการบอกจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงระดับขั้นของอีมานท่านนบีได้กล่าวว่าอันอีมานุบิดอุนวะซะบะอูนะเอาบิดอุนวะซิตตูนะชุอบะ อัฟดะลุฮากอลุลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัดนาฮาอิมาตะตุนอาซาอานิตตอรีกีวัลฮายา ชุอบะตุนมินัลอีมานบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่เราบอกว่าความศรัทธานั้นมีถึง70แขนงหรือ60แขนงด้วยกัน และการอีหม่านที่สูงสุดที่ประเสริฐที่สุดคือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หมายถึงว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การสักการะกราบไหว้อย่างแท้จริงเว้นแต่อัลลอฮ์นะครับวะอัดนะฮาหมายถึงว่าและก็อีหม่านที่ต่ำสุดก็คือการเก็บ สิ่งที่เป็นอันตรายออกจากถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นพวกแก้วเศษแก้วเศษน้ำขวากน้ำไม่ว่าจะเป็นไม้ขยะอะไรก็แล้วแต่ที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่บรรดามุสลิมที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมา และอัลฮายะนะครับความละอายถือว่าเป็นแขนงหนึ่งของหลักศรัทธานะครับหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่เราได้บอกแก่เราถึงสิ่งที่เป็นความศรัทธาที่สูงสุดและความศรัทธาที่ต่ำสุดฉะนั้นหลักการศรัทธานั้นอีหม่านของเราจะเพิ่มด้วยกับการเชื่อฟัง การปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลุลลอฮ์และอีหม่านของเราจะลดด้วยกับการปฏิเสธการละทิ้งสิ่งที่เป็นคำสั่งคำสอนของศาสนานั่นเอง